สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พาลูกค้ามาดูกับลิฟต์ยกกระสอบค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดเลยอยู่ที่ประมาณนะคะเจ็ดสิบกิโลค่ะ แล้วก็สามารถยกขึ้นนะคะ ระดับสูงสุดนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างใหม่เลยนะคะ อยากจะพาไปดูรอบๆตัว ตัวนี้เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใช้ก็คือต้องเสียบผ่านหม้อแปลงไฟนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะมีระบบขึ้นลงเองนะคะ หรือว่าพอมันขึ้นไปแล้วเราก็สามารถเหยียบให้มันลงเองได้นะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เหมือนมีของลงไปนะคะ มีน้ำหนักมันก็จะลิฟต์มันก็จะดันขึ้นนะคะ อันนี้เราจะปล่อยดูตามธรรมชาติของมันเนาะว่ามันจะมีช่วงเวลาของมันค่ะ เดี๋ยวมันจะลงให้ รอสักพักหนึ่ง อ่า โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นอีกรอบนึงนะคะ รอบนี้ก็คือจะเหยียบลงเลยนะคะ ให้มันลงตามที่เรากด เนี่ยค่ะ เป็นสองระบบค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเราได้เลยนะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ